อ่ะสวัสดีครับอยู่ Mobile Legends นะครับอยู่กับสาวน้อยมิยะนะครับ ฮีโร่นะครับตัวแรกนะครับของ ML เลยก็ว่าได้คือจริงๆมันออกมาพร้อมกันหลายตัวแหละครับล็อตแรกแต่ว่าถ้าไล่ตามลำดับฮีโร่นะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยเราจะไล่ตั้งแต่มิยะไปบาร์มอนเซเบอร์นะครับก็มิยะก็เป็นหนึ่งตัวนะครับที่ ตอนนี้เนี่ยใน rank นิยมเล่นกันเยอะมากนะครับ ปะ มาดูดีว่าเราจะได้เล่นหรือเปล่านะครับใน rank เพราะว่าส่วนมากก็ จะโดนแย่งนะครับ รอดไม่รอดเดี๋ยวมาดูกันครับสำหรับมิยะนะครับใน rank นะฮะโซโล่ด้วยไงเปรียววะล่ะ ไอเทมของมิยะนะครับที่เราจะเล่นกันนะครับก็มีรองเท้าตีไวนะครับดูดเลือดนะครับกรงเล็บแห่งฮัทนะเสียงแห่งสายลม นะครับแล้วก็ขี้ใหญ่นะครับแล้วก็ไอเทมใหม่ที่เป็นเพิ่มระยะการโจมตีนะครับอันสุดท้ายเนี่ยเราจะเป็นเจาะเกาะนะครับหรือถ้าจะไม่ใช้เจาะเกาะก็ใช้เป็นกันกายนะครับถ้าแบบเจอฮีโร่แบบกันกายเยอะๆพวกเซเบอร์ยกพวกอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากก็ พี่รู้สึกว่าถ้าโดนยกเนี่ยส่วนมากจะไม่ทัน นะครับส่วนมากจะตายห่าก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะรอดหรือจะเละครับ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยรอดเนาะ <laughs> น้องๆบอกว่าเป็นเรื่องปกติของ channel นี้เลยครับ พี่วาแม่งรอดถือว่าแปลก นะโกเลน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 อยู่ไหนเลนทองนี่ว่าเลนทอง ไงเราเฮ้ยไม่มีใครแย่งโกเลนอยู่แล้วรอบเนี้ยเขา EX ไปแล้ว เราต้องโกเลนแล้ว นี่ซีซั่นนี้โกเลน 90%
Please ban a hero.
แบนเซเบอร์ไปก่อนเลยครับตัวที่เราไม่ชอบครับ <laughs> ใครจะชอบไม่ชอบไม่รู้แต่เราไม่ชอบครับจบ ถ้าเราไม่ชอบคือจบเลย เอามันออกไปก่อน
Your team is banning. Your team is picking.
แบนกันครบแล้วนะครับมาดูตัวแรกนะครับที่ นะฮะเลนทองมิยะโชว์เลย โชว์เลย ขอความช่วยเหลือเลยนี่ เราต้องการมิยะ
I am the moonlight that breaks through the darkness.
เฮ้ย เขากดให้จริงว่ะ มึงก็ใจดีซะด้วยมึงใจดีไม่ดูหน้ากูเลยนะ มึงก็ใจดีไม่ดูหน้ากูเลยเนาะ มึงรู้เรื่องแน่ <laughs> เขาบอกว่าการให้โอกาสสำหรับคนที่ถูกอะจะทำให้ <laughs> อะไรดีๆเข้ามานะครับแต่การให้โอกาสแต่คนที่ผิดชิบหายแน่พวกมึง <laughs> โอ้โห First มิยะ
Welcome to the greatest magic show of all time!
จะโดน อะไรบ้างวะเนี่ยโอฮายามาก่อนแล้ว คลอสมาอีกหนึ่งเฮ้ยแต่คล
Enemy is
อสอ่ะพี่ว่าไม่น่ากลัวเว้ยแต่ฮายามันอาจจะบังคับให้เราต้องออกกันกายภาพอะครับไม่งั้นแม่งแตกแน่เลยอะ
Dragonborn is back!
Is back <laughs> เห็นแล้วแม่งเศร้าอ่ะ แล้วดู ฮีโร่ แต่ละตัวครับ
Do you want to make friends with Nana?
Your team is
มานาน่ากับจูล่งอะฝั่งเรานี่ฮารี่ชูลิงมาว่ะ เอาว่ะมาดูตัวสุดท้ายครับจอห์นสันครับมีแทงว่ะเฮ้ยเป็นไปได้ว่ะทีมกูสมบูรณ์ว่ะ แล้วจะต้องกลัวอะไรครับในเมื่อทีมเราแข็งแกร่งขนาดนี้ฮะ ต่อให้ข้าศึกมาเป็นร้อยผมก็ไม่หวั่นหรอกครับบอกเลยครับ
Come on, let's roll!
Come on let's go ไปไหนอะ <laughs> จะไปไหนก่อนบอกกูด้วยนะ <laughs> จะไปไหนบอกกูด้วยนะกูเริ่มระแวงแล้วนะ ระแวงทีมตัวเองเนี่ย Come on Come on Come on Dexter จบเลย
I am the priestess of primal lightning, the hunter of all the evil gods!
โอ้โห ตัวสุดท้ายอีดิทครับหนักแน่นเลยครับบอกได้เลยว่าโคตรหยีฮะตัวเนี้ย ไม่ชอบฮะอีดิทเป็นตัวอะไรที่แบบว่า damage แรงเน้นๆเลยครับ โอ้โห flick ดีไหมเนี่ย ไม่ flick อะยืนยิงกันแม่งไปเลย จริงอยากออก flick มากเลยนะเพราะดูจากฮีโร่แต่ละตัวแล้วอะ <laughs> แบบไม่น่าไว้ใจเลยเฮ้ยแต่ถ้าเกิดเราเพื่อนเราทำจังหวะดีอะมันจะมีชัยกว่าครึ่งเว้ยเขาบอกว่าแท้งดีมีชัยกว่าครึ่งแต่แท้งของเราเนี่ยคือจอห์นสัน <laughs> ครึ่งชีวิตเราไปอยู่กับมันแล้วตอนนั้น <laughs> แท้งดีมีชัยกว่าครึ่ง น้ำตาจะไหล มานะครับมาดูกันครับว่า เละไม่เละครับ เดี๋ยวก็รู้ครับ
Welcome to Mobile Legends!
ก่อนอื่นเลยพี่ไม่อยากออกรองเท้าสักเท่าไหร่นะครับ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
คือด้วย ความเจอกับคลอสด้วยครับ เรา
Smash them!
จะออกคิให้ไวๆก่อนนะเพื่อที่จะแบบมีดูดเลือดด้วยครับจะได้ยืนยาวๆจะได้ไม่ต้องกลับบ่อยครับ
As twilight falls,
เฮ้ยเรามี แท้งเลี้ยงเว้ย
the new draws near.
ก็เวลาเล่นโกเลนนะครับจริงๆไม่ต้องรีบเคลียร์นะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีเพื่อนมาพาเพลียอย่างนี้ก็ต้องเคลียร์ให้ไวครับ พยายามอยู่พุ่มนี้นะครับพุ่มเล็กเนี่ย ให้เพื่อนไปเดินก่อนก็ได้ครับแล้วก็เนี่ยฮะมันมีอีดิทครับยิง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  พยายามลัด creep ให้ได้เยอะๆนะครับ โฟกัสที่ยิง creep ก่อนครับแล้วก็ไปทำอย่างอื่นครับเจ้านี่ก็ได้นะ อ้าวยิงเลยยิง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  อ้าวอ้าวยิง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 เอาแตกนะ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 แตกนะเอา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 สะท้อนอะไรสะท้อนอะไรหิวหัวหิวหัวหิวหัว หิวหัวหิวหัว ก็ไม่ได้กลัวสักเท่าไหร่นะ รีบตีก่อนครับเงินครับเงินทั้งนั้นครับโอ้โอกาสมาครับทองโชคทวีครับโอ้รวย รวยบอกเลยเศรษฐีดูไบ โอ้เศรษฐีดูไบไปแล้วครับเศรษฐีดูไบอยู่ไม่ได้แล้วครับโอ้รองเท้ากูอยู่ไหนรองเท้ารองเท้ารองเท้าโอ้รองเท้ารองเท้า ออกรองเท้าทันไหม
Trespasser. Hold.
โอ้ขอหนีก่อนขอหนีก่อนเออมาดิมาดิเพื่อนกูมานะเอาเพื่อนกูมานะกูขอ assist หน่อยขอยิงจึกหนึ่ง ขอ assist อ้าวอ้าวเอาห้าวห้าวมาดิ ห้าวอุ้ยอุ้ยฮายาฮายากูตายแน่ แม่งจะมาป่าวะถอยก่อนถอยก่อนมันมีเงา อยากได้ปูครับ อยากได้ปู หาลี่เอากูหมดเลยดูดเลือดก่อนดูดเลือดก่อน
The way of the bow. Flexible, reserved, and unmistakable.
ตีเลยครับตีครับตีครับตีครับอาศัยความไวอยู่นะครับตีครับตีครับมึนครับ มึนครับบอกเลย
Ally has been
เฮ้ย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 จอนกูไม่มีอะไรเลยจอนเพื่อนใจเย็นเพื่อน โอ้ยเย็ดแค
May the moon forever shine upon us.
่ โอ้โหเต็มเหนียวเลยไม่น่าเลย
You have been slain.
อันนี้ห้าวเองนะคือกะไปอ่ะ <laughs> กะไปแบบหลอยเขาแหละ
Until the new moon
รอพี่จอนเนี่ยครับ9 วิครับเราขี้เกียจเดินครับ
fight carries
เพราะว่าถ้าเราเดินมันจะไปช้าครับพี่จอนมาพาเราจะไปไวครับมาเร็วจอน let's go ไปเด้ไม่มีรถเหรอจอนอ้าวชิบหายจอนเร็วได้ไปเออ ไป let's go เยสรถต้านซีซีด้วยไปไหนอะ ไปไหนอะมึงอะไปไหนอะชนอีดิทเลยเหรอ เฮ้ยเอาจริงดิอีดิทมันยกสวนกูได้นะเฮ้ย
The forest might burn,
เอาดิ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 
but our hope outlives
เอาก็เอาเดี๋ยวเพื่อน จริงๆถ้าฟาร์ม2เลนได้ก็ฟาร์มนะครับแต่ว่ามันยากไปนิดนึง ครับ
The way of the arrow. Swift, silent, and precise.
นี่ฝั่งข้างล่างเขาก็มาแล้วเราขึ้นไปบนแล้วกันนะเราขึ้นไปกลางไปเคลียร์กลางแล้วกัน เพิ่ง3 นาทีกว่าเองครับ ฮารี่ฮะ
The forest is on my watch when the moon is shrouded
โอ้มี นาน่าไม่เอาอ่ะไม่ชอบ อยากขึ้นไปบนอ่ะแต่แบบ
in darkness.
จูล่งอ่ะ จูล่งพากูตายแน่เลยกูขึ้นไปเล่นกับมันเลย
Our turret has been destroyed.
นั่นไงโคตรไวเลย
The moonlight spares no mercy to the foes of our
มียะสายฟาร์มฮะ
Ally has been killing spree.
โอ้เพื่อนเราไปบวกอะ เป็นไรครับฟาร์มนี่ก่อน
The moon impartially sheds her grace on every
พี่ เคลียร์แล้วไป ฟาร์มโหข้างบนจูโล่งว่ะ
Fade into the moonlight.
เฮ้ยได้มาตัวหนึ่งเว้ย
Perish in the sacred moonlight. The way of the bow. Flexible.
ฟาร์มให้หมดฟาร์มให้หมดเราเป็นมิยะสายฟาร์มเราต้องฟาร์มให้หมด ไปเพื่อน นายไปไหนเราไปด้วยแหละ เราบอกกลัวอยู่แล้ว <laughs> ผมไม่ได้ตายคนเดียวแน่ๆอุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเห็นเปล่าเฮ้ย เฮ้ยอีดิทก็ได้
For Azria, our last homeland.
ได้คิวแต่ชีวิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยวะ ช่วยเพื่อนตีเต่าก่อนครับมันมีฮายากับจูล่ง
Watch your back.
โอ้ฮายาไปแดกเฉย จบแล้วเราไม่มีฮารี่ลืมไป
Our turret has been destroyed.
ป้อมแตกหมดแล้วอะ มัวแต่ไปเล่นกับจอห์นสันอะ
You can't run from my
ฟาร์มก่อนนะเงินน้อยละ หาเงินก่อนครับหาเงินก่อน
A gift from the great forest.
โอ้ได้ มาอีกชิ้นหนึ่งแล้ว โหอย่างรัวบอกเลย ปูนี่ตัวรวยเลยนะครับปูทองมันได้เยอะนะ ถ้าเล่นโกเลนต้องเล่นเห็นปะตัว160 กว่า บาท
Forest is on my watch when the moon is shrouded in darkness.
พี่ว่าเขามาแหละพี่จะต้องไป หรือไม่ก็ต้องรออยู่เนี่ยแหละ ฮารี่ดักใครอ่ะ โอ้ยแม่ง โอ้
The way of
เสือกแหลมเกือบตาย
moderate, respectful, and sincere. The moon impartially sheds her grace on every corner of
หน้าครับ เดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนลงไปเคลียร์ล่างต่อนะครับ เป็นไง โดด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  อ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
The way of the arrow,
อ้าวขึ้นแล้วลงไม่ได้
swift,
ลงดิไปแล้ว
silent, and precise.
ไม่ขึ้นหรอกจะไปเอาคลิป เดี๋ยวเราไม่โหดอ่ะนาย นายต้องให้เราฟาร์มก่อนนายต้องให้โอกาสเราฟาร์มก่อนอุ้ยคอร์ส
Elves won't give in,
เห็นนะ เว้ยกูเห็นนะเว้ยอย่านะเว้ย
no matter how much they suffer.
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยเอาดิเอาดิ โอ้โหแม่ง <laughs> เห็นคอร์สแต่ไม่เห็นฮายา โอ้ เหงาเลย
Our turret is under attack.
อยู่ๆก็แตกอะอะไรวะ <laughs> อยู่ๆก็แตกอะอะไรวะ ไม่กะว่าเมื่อกี้นี่แบบว่า กะว่าคอมันจะเข้ามาเปรี้ยวที่ไหนได้ฮายาแม่งเข้ามาแทนเหงาเลย เฮ้ยเพื่อนไปด้วยวะ เมื่อกี้มันฆ่าเราอ่ะเพื่อนเล่นมาเลยฮายา บวกมันเพื่อน
My arrow is
หูย หาเหลี่ยมยิงก่อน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  หาอุ้ยอีกทีนึง มันหนีอ่ะแมวอ่ะ
What?
ให้เพื่อนไปเก็บแล้วกันครับเราไม่ไหวแล้วอ่ะมาตีเอาป้อมกลางก่อน เราตีไวอยู่แล้วเราใส่เราตีไวก่อนครับ จริงพี่อยากออกกันกายนะฮายามันมีฮายานี่ไงว่าแล้ว ฮายา
My aim is true.
ไม่เอาดีนายจะมาใจเกเรแบบนี้กับเราไม่ได้ จอห์นสันจะมารับกูอีกแล้วมึงไปเถอะกูไม่ไปกับมึงหรอก
The moonlight spares no mercy to the foes of Azria.
ฮายามาแน่แหละพี่ว่า อุ้ยขอดไม่เอา ออกยิงไกลก่อนหรือ ออกไอ้นี่ดีวะ
Forest might burn, the moon may be dark, but our hope outlives everything.
จริงๆอยากออกไอ้นี่นะกันกายอ่ะกันฮายามันสับเราอ่ะ
The moon impartially sheds her glow on every corner. Understood.
แต่เรารวยอยู่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้
May the moon forever shine upon us.
ย มาดิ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 ดูสู้มาดิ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 โอ้โห นาน่า
Eclipse.
นาน่าคุณไม่ให้เกียรติผมเลย คุณไม่ให้เกียรติผมเลยจังหวะเนี้ยคุณใส่ผมซะยับเลยยัดแค่ ออกนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปตีไก่ <laughs> โอ้โดนฮายาสับเข้าไปก็ครึ่งหลอดเลยครับนาน่าปา skill มาเต็มหน้าเลยกำลังยืนยิงเลย กำลัง act เลย เปลี่ยนจาก act เป็น act ทันทีเลย3 2 1 let's go
Until the new moon graces us again,
เฮ้ยจอห์นสันเลี้ยงเราดีอยู่เนี่ย
life carries on.
เดี๋ยวไปยิงเต่าโอ้ยิงหลอดอยากยิงนะแต่ว่าทีมเราฮารี่ครับป่ามันไม่ค่อยอยากจะมาฆ่าสักเท่าไหร่อ่ะ
Elves won't give in, no matter how much more suffering we'll go through.
พี่แอบยิงก่อนเดี๋ยวพี่แอบยิงก่อน นี่ไงเฮ้ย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 
Perish in this sacred moonlight.
แม่งไปไหนวะ อุ้ย มี Flame Shot มาด้วย อะไรอะอะไรอะมาดิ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  มาดิมาดิ มาดิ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 มีกันกายอะมาดิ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 
Before the glory.
มาดิมาดิ มาดิกลัวที่ไหนอะมาดิ
Fade into the moonlight.
ยิงไวๆยิงไวๆ speed ยิงก่อน speed ยิงก่อน มาดิกลัวที่ไหนล่ะ
Be gone from our forest.
รอ item อีกชิ้นหนึ่งครับ เราไม่มีเจาะนะครับเพราะว่าน่าจะต้องออกวายุมาก่อน
And precise.
น่าจะต้องออกยิงไกลอะครับมาแล้วจึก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 แล้ว ไม่กล้าไปคนเดียวอ่ะเพื่อนไม่มาเลย
Our last homeland.
โอ้แม่ง อุ้ยเกือบแตกเหมือนกันแหละเกือบแตกเหมือนกันแหละ
The way of the bow.
ต้องไปเอาป้อมกลางครับแล้วทีมเราซุ่มอะไรนักหนาเฮ้ยหลอดไปนู่นแล้วเฮ้ยเพื่อน
The moonlight spares no mercy to the foe. Understood.
<laughs>
My arrow is my answer.
อะไรอ่ะ จะเอาจริงดิจะเอาจริงดิจะเอาจริงดิกูสู้นะเอา สู้นะกูบอกเลยเอา ยิงหน้าดื้อๆด้วยเอา
May the moon forever shine upon us.
มาดิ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  มาดิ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  มาดิมาดิ อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่ามาดิมาดิ เอาดิแน่จริงมาดิเอาดิมาดิอย่าพลาดนะมึง
Our last homeland.
อย่าพลาดนะมึงเอาดิ โยกเงาได้มึงมา
Fade into the moonlight.
มาดิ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 ยิงป้อมอย่างเดียวมา หลอยป้อมครับเอาดิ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 หันมาก็สู้นะเอาดิ ไม่ใช่ว่าไม่สู้นะเอาดิ เอาบัฟก่อนครับ มานาเราเหลือน้อยแล้ว
You can't run from my arrow.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบแตกดีนะอันตีทัน โอ้ย ได้เพื่อนได้เพื่อนรอแป๊บหนึ่ง กูเชื่อมึงกูเชื่อมึงอ้าวชิบหาย ไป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  บวกเลยบวกเลยบวกเลย ได้หมดได้หมด <laughs> เฮ้ย มึงทำอะไรกับกูแบบนี้เนี่ย ไอจอน แหมอ้างปิงเลย <laughs> ชนกำแพงหน่อยอ้างปิงเลยนะมึง นั่นแน่อันนั่นแน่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 โอ้ยไม่เอานะหน้ากูไม่เล่นกับมึงหรอกนิสัยไม่ดี
Launch attack. Okay. Watch your back. Fade into the moonlight.
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
Goddess,
จะลาดจะลาด
unsuccessful hunt.
รีบังอาจ
Launch attack.
ชูลงไปล่างครับ เราอะไหวนะยกเว้นนาน่าครับไม่ชอบเลยครับนาน่าไม่ไหวจริงว่ะ
The way of the hunter.
โดนเข้าไปทีนึงแล้วแม่งแบบชีวิตแม่งหายไปครึ่งนึงแล้วอะ
Moderate, respectful, and sincere.
เฮ้ยข้างบนฟรีแล้วหลอดเข้ากลาง ไม่อันสี่ก็ได้ครับ เฮ้ยพี่เอาป้อมได้นะ พี่เอาป้อมได้นะ พี่เอาป้อมได้นะยิงยิงยิง ไม่ไงคลิปหมดอ่ะ โอ้ จังหวะเราไปยิงแล้วโดนคนด้วยเมื่อกี้แม่งไงนิดเดียวเอง ฝืนชิบหาย เมื่อกี้ถ้าถอยนิดนึงแล้วค่อยกลับไปยิงใหม่ก็ได้แล้วแม่งเอ้ย ใจมันห้าวอ่ะ <laughs> กะว่ายังไงก็จบอ่ะจบเลยไหมล่ะมึง
Your team destroyed a turret.
กะว่ายังไงมันก็ต้องได้แล้วเมื่อกี้
I'm ready to re-enter the battle. Request backup.
เราต้องยุทธการดันคีปเข้าไปก่อนเว้ย
Run from my arrow. Wait for me.
เราต้องเนียนๆพวกมันไปก่อนเว้ยเราต้องดันคีปไปก่อนเว้ย โหแม่งอยู่กันเต็มเลยวะ อันแน่อันแน่มันจะใส่กูแล้วเอาสวย <laughs> สวย
Fade into the moonlight.
โอ้โหนาน่า เนี่ยบอกเลยตัวเกลียดเลยตัวแหยงเลยอะ ชุดเดียวเองอะอุตส่าห์แบนเซเบอร์แล้วยังมาเจอนาน่าอีกอะ
Initiate retreat. Understood.
แม่งเมื่อกี้นี่คือเต็มหน้าเลยนะเว้ยแบบ เดินเข้าไปโดน skill นาน่าเต็มดอกเลยแม่ง
Initiate retreat. Okay. Understood.
ไม่ไหวจะทนกับคนอย่างเธอ
Wait for me.
Wish for me รอเกิดนะยาวเลยครับ16วิ น่าจะรอเล่นหลอดตัวต่อไปเลยครับ15วิ13วิ จูล่งครับห้าวเป้งจัดเลยครับแต่จูล่งเนี่ยถ้าเราโดนแทง พี่ว่าตายนะ
Until the new moon graces us again,
เลือดเราไม่ได้พร้อมขนาดนั้น นะ
my fight carries on.
หายครยอน
Request backup. The way of the arrow. Swift
มานี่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  เฮ้ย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 
Turret is under attack. Our turret has been destroyed.
เวลาเดี๋ยวพี่ไป1-1กับโอ้โหนาน่า
Turret is under attack.
เหลือตัวไหนก็ได้ที่ไม่ใช่นาน่า <laughs> ขอร้องเถอะกูกลัวนาน่าสุดแล้ว
Wait for me.
อ้าวจูล่งทำอะไรอะจูล่ง <laughs> จูล่งทำอะไรอะนาย <laughs> นายทำอะไรอะ นายทำอะไรอะนอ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 โอ้โยนแมวไปแล้วนี่ไงนี่ไง ยิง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 ไม่สนอะไรแล้วไม่สนอะไรแล้ว <laughs> มีคนรับกรรมแทนแล้ว
Victory!
พี่ว่านาน่าก็เป็นฮีโร่ที่แบบน่ารำคาญสำหรับทุกๆตัวนะครับส่วนมิยะนะครับคือพี่ว่าถ้าจะเอาเล่นแรงจริงอ่ะคือไม่ต้องมีเพื่อนเลี้ยงอะครับมีต้องเพื่อนเลี้ยงดีๆหรือไม่ก็แบบ late จัดๆอย่างเงี้ยที่แบบว่ามีคนทำจังหวะให้สักนิดนึงแล้วก็โอ้ damage แรงมากๆเลยนะถือว่าแรงนะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับในการแข่งขันน่ะก็จะไม่มีใครเอามาแข่งกันแน่นอนครับเพราะว่ามันด้วยระยะการโจมตีด้วยหลายๆอย่างครับแต่ก็ไม่แน่ครับวันหนึ่งเขาอาจจะกลับมาอยู่ใน meta เหมือนฮีโร่ตัวอื่นก็ได้นะครับเพราะว่าด้วยความที่ก็อย่างที่เห็นนะ damage ก็ไม่ได้ธรรมดานะครับแล้วก็เล่นไม่ได้ยากขนาดนั้นด้วยนะแถมออก item ดูดเลือดเนี่ยคุ้มที่สุดสำหรับมิยะแล้วนะครับก็ยิงใส่เนี่ยโคตรบันเทิงเลยคือพี่อาจจะติดแค่เรื่องระยะยิงมากกว่าที่แบบ มันต้องขยับเข้าไปใกล้ครับแล้วพร้อมตายอย่างเมื่อกี้ที่เราพอเราจะห้าวเข้าไปห้าวนิดนึงโดนนาน่า skill ใส่มาก็หงายท้องเลยครับก็โอเคครับจบคลิปนี้แล้วกันนะฝากไลค์ฝากแชร์นะครับแล้วอย่าลืมติดตามวาว่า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 เลยนะ ใช้ชื่อหลายภาษานิดนึงนะช่วงนี้นะครับก็ติดตามไปด้วยแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ